สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ กลับมาพบกันกับอาจารย์ณรีนะคะ ในการทำคลิปดวงความรักสถานะที่สามค่ะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ มาลุ้นกันนะคะ ดวงความรักของคุณในเดือน มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะ สำหรับวันที่ในการแบ่งราศีนะคะ จะแบ่งตามหลักของโหราศาสตร์ไทยค่ะ คลิกดูรายละเอียดได้ใต้ชื่อคลิปนะคะ ใครอยากจะดูเป็นดวงส่วนตัว แอดไลน์เข้ามาได้ค่ะ ณรีลดา หกสิบห้า รายละเอียดค่าครูอยู่ภายใต้ชื่อคลิปเช่นกันนะคะ ตรงนี้เป็นการอ่านดวงความรักโดยรวมค่ะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ อาจารย์ณรีเลยอ่านไหนน่าจะอ่านตามไพ่ที่ขึ้นมานะคะ มาลุ้นกันนะคะ พลังงานของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวธาตุน้ำนะคะ มิถุนา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใบแรกนะคะ A blessing on your wisdom นะคะ อืม แสดงว่าในช่วงเวลานี้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังไตร่ตรองพิจารณาทุกอย่างอย่างรอบคอบนะคะ ด้วยเหตุผลด้วยความสามารถสติปัญญาของคุณนะคะ แยกแยะอะไรที่มันถูกต้องอะไรที่เป็นถูกผิดทุกอย่างนะคะ คุณกำลังกลับมาตั้งมั่นนะคะ อยู่กับพลังงานของตัวคุณเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ ชาวธาตุน้ำคุณกำลังพยายามทำให้ตัวคุณเองเนี่ยเข้มแข็งมากขึ้น สตรองมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะ A blessing on a home เหมือนกับตอนนี้คุณกำลังรู้สึกว่า คุณอยากที่จะมีอนาคตที่มั่นคงกับใครสักคนหนึ่งแล้วนะคะ หรือว่าคุณกำลังคิดนะคะที่จะสร้างครอบครัวนะคะ เหมือนนกน้อยนะคะ ที่อยู่ตัวคนเดียวมานานนะคะ อาจจะต้องถึงเวลาที่มีคู่ถึงเวลาที่ช่วยกันสร้างรังนะคะ วางไข่มีครอบครัวมีลูกแล้วนะคะ หรือว่าคุณกำลังจะเจอใครคนใหม่ที่เข้ามาหรือเปล่านะคะ เพื่อที่เป็นความรักครั้งใหม่ให้กับคุณ เป็นความรักที่จริงจังให้กับคุณหรือเปล่า หรืออีกในหนึ่ง คุณรอคอยคำตอบที่ชัดเจนกับเขาหรือเปล่านะคะ ว่าเขาจะ มุ่งมั่นที่จะมาสร้างครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ มาทำรังร่วมกันนะคะ ระหว่างคุณกับเขาอยู่หรือเปล่านะ อืม ขอดูใบต่อไปนะคะ Wings of Light become becoming something new โอ้ หรือว่าคุณกำลังเดินออกมา ไม่ใช่เดินนะ wings นะ กางปีกแล้วโผบินออกมาจากอะไรที่มันเก่าๆ จากอะไรที่มันทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวด อะไรที่มัน เอ่อ เหนี่ยวรั้งคุณไว้มานานแสนนานแล้วหรือเปล่านะคะ ออกมาสู่สิ่งใหม่ โอกาสใหม่ ชีวิตใหม่ ความรักครั้งใหม่หรือเปล่านะคะ ชาวธาตุน้ำ Go with the flow ว้าว ชาวธาตุน้ำ ทำไมไพ่ขึ้นมาเป็นใจให้กับชาวธาตุน้ำนะคะ อาจจะถึงจังหวะเวลาอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ถึงเวลาของคุณแล้วก็ได้นะที่จะ letting go นะคะ อะไรที่ไม่ใช่คุณจะปล่อยให้มันผ่านไปนะ cleansing นะคะ หันมาเยียวยาตัวเอง รักตัวเองนะคะ เราก็พร้อมที่จะรับความรักครั้งใหม่ receiving นะคะ อะไรดีๆที่ผ่านเข้ามา โอ้ แมวชอบไพ่ใบนี้นะคะ โอ้ เฟลลี่มาเป็นกำลังใจให้พี่ๆชาวธาตุน้ำนะคะ Go with the flow นะคะ ไปต่อกับชีวิตที่เป็นของคุณนะ ชาวธาตุน้ำ เดี๋ยวเอาน้องออกก่อนนะ มาดูกันต่อนะคะ กับเรื่องราวของ ชาวธาตุน้ำนะคะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ขอดูซิว่าเรื่องราวจากไพ่ทาโร่จะเป็นยังไงนะคะ เหนื่อยอาการหลอกล่อแมวให้ออกมาจากโต๊ะไพ่จริงๆนะคะ น้องก็อยากจะมีส่วนร่วมกับเขาทุกเรื่อง พลังงานใบแรกนะคะ พลังงานของ ราชินีเหรียญนะคะ พลังงานชาวธาตุดิน มังกรพฤษภกันค่ะ ใบที่สองนะคะ พลังงานของ The Empress นะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นคู่รัก แอล จี บี ที คิว ได้นะคะ มีไพ่ของ Devil ด้วย โอ้ แล้วก็ เป็นไพ่ของหมายเลข สิบเจ็ด The Star นะคะ โอ้โห ได้ไพ่ของการเริ่มต้นใหม่จริงๆนะคะ หนึ่งไม้เท้า หนึ่งถ้วยด้วย โอ้ ว้าว <laughs> หนึ่งถ้วยด้วยนะคะ ชาวธาตุน้ำ ความรักก็มานะ มีไพ่ของ โอ้ เดทนะคะ แล้วก็สี่ถ้วยค่ะ ห้าไม้เท้านะคะ มีไพ่ของสามเหรียญค่ะ อืม อาจารย์ว่าในเรื่องราวความรักของชาวธาตุน้ำนะคะ มันอาจจะมีในเรื่องของ ความพลิกผันวุ่นวายอะไรบางอย่างนะคะ เข้ามาในความรักของคุณก็ได้นะคะ ในช่วงเวลานี้นะ เดวิลนะคะ Empress ราชินีเหรียญนะคะ คุณอาจจะเหมือนกับ มี ความรักนะคะที่ Devil อ่ะมันอาจจะต้องปิดบังซ่อนเร้นนะคะ มันอาจจะเป็นความรักที่มีเรื่องของผลประโยชน์นะคะ หรือเป็นความรักที่มันหลงไหลได้ปลื้มนะ มันมัวเมา มันไม่ได้อยู่ในเหตุในผลในความถูกต้องก็ได้นะคะ แต่คุณก็เหมือนกับหลงไหลเขามากๆนะ คนคนนี้นะคะ เหมือนจริงๆเนี่ยตัวตนของเขาอ่ะก็เป็นคนที่อาจจะเป็นสายเปย์คอยดูแลคอยคอยปกป้องคุณนะ หรือว่า เขาอาจจะเป็นคนที่ใช้เงินเปลืองแล้วก็แสวงหาผลประโยชน์อะไรจากคุณก็ได้นะคะ ไพ่สลับเรื่องราวสลับตัวตนกันได้นะ ตรงนี้ คุณอาจจะจมกับปัญหาทุกอย่างมานานมากๆแล้วนะคะ หรือเหมือนกับคุณหลงไหลได้ปลื้มเขามานานมากๆแล้วนะ แต่ตอนเนี้ย มันกลับเหมือนมีแสงสว่างอะไรใหม่ๆเข้ามานะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกตัวก็ได้นะ ความเป็น The Star ความเป็นหนึ่งไม้เท้า ทำให้คุณรู้สึกว่าทุกอย่างไม่เป็นไรนะคะ ถ้าคุณได้ทำผิดพลาดไปนะคะ มีความรักที่มันไม่ถูกต้อง มีความรักที่มันไม่เหมาะสม เจอคนที่เป็น Devil เจ้าชู้หลายใจนะคะ คุณก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่นะ หรือว่าตรงนี้มันมีหนึ่งถ้วยเข้ามานะคะ มันมีใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาให้คุณเห็นนะคะ ในเรื่องราวความรักดีๆ ทำ ทำให้คุณรู้สึกว่าหัวใจของคุณกลับมาสดใสอีกครั้งหนึ่งนะคะ มีคนเข้ามาเปิดใจคุณนะคะ ทำให้คุณได้รู้สึกอบอุ่นกับความรักที่ ไม่ได้คิดทำร้ายคุณก็ได้นะ เป็นความรักที่ดีที่สวยงามที่กำลังเข้ามาหาคุณก็ได้นะคะ จนทำให้คุณรู้สึกเข้มแข็งแล้วก็มั่นใจนะว่าเดทนะคะ คุณจะจบกับปัญหาความสัมพันธ์ที่เป็นเจ้า Devil ตัวนี้แล้วนะคะ ที่มันไม่เหมาะสมที่มันทำร้ายคุณนะคะ คุณพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่แล้วนะคะ แต่ว่าเขาอาจจะไม่ยอมให้คุณจบง่ายๆนะ Devil กับสี่ถ้วยมาด้วยกันนะคะ ห้าไม้เท้านะคะ แสดงว่าคนที่เป็น Devil นี่อาจจะกำลังสร้างปัญหาอะไรหลายสิ่งหลายอย่างให้คุณปวดหัวอยู่ก็ได้นะคะ อืม เหมือนกับมันอาจจะต้องมีการพูดคุยนะคะ ประนีประนอมกันนะคะ หรือว่าสามเหรียญอาจจะเป็นลักษณะของบางคู่นะคะ อาจจะมีเรื่องของผลประโยชน์ก็อาจจะต้องมีการให้เงินให้ทองอะไรนะคะ เพื่อจบเรื่องราวตรงนี้ไปกับ Devil ของคุณนะคะ ให้ ให้ทุกอย่างมันผ่านไปเพื่อให้ชีวิตของคุณได้เริ่มต้นใหม่ก็ได้นะ อืม แมวก็มาอยู่ดีนะคะ <laughs> อันนี้ Devil Devil ของอาจารย์นะ เจ้าแมวเหมียวนะคะ เอาไพ่แม่ลูก อืม นั่งทับไพ่เขาอีก อืม นะคะ สวัสดีครับเร็ว สวัสดี อ่ะ ไม่ยอมสวัสดี อ่ะ มาดูกันต่อนะคะ ชาวธาตุน้ำ มีไพ่ของ อัศวินเด็กถือเหรียญนะคะ บางชุดจะดูยากนิดนึงนะคะ สำหรับไพ่ทาโร่ในบางชุด เจ็ดเหรียญค่ะ มีไพ่ของราชาดาบนะคะ ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลนะ เป็นไพ่ The World นะคะ ที่จะเหยียบไพ่หรอ หางแมว มีไพ่ของสามไม้เท้านะคะ เพลลี่เก็บหาง และ สเตรนค่ะ ทำไมต้องเอาหัวมาชนแขนด้วย เด็กถือถ้วยนะคะ พลังงานชาวธาตุน้ำเองนะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ สเตรนพลังงานชาวสิงห์ได้นะคะ แล้วก็มีไพ่ของเด็กถือดาบค่ะ ขอดูอีกหนึ่งใบนะ ว้าว The Fool ค่ะ โอเค พลังงานดีเลยนะคะ ชาวธาตุน้ำ อืม เหมือนกับในที่สุดอะนะคะ เรื่องราวความรักของคุณเนี่ย มัน ถึงแม้ว่ามันจะมีสตอรี่ที่ผ่านมามากมาย เจ็ดเหรียญมีความผูกพันกันนะ หรือมีการช่วยเหลือ support กันในเรื่องของอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องของการ support ทางจิตใจนะคะ การให้กำลังใจอะไรกันก็ตามนะ แต่ว่ามันก็มีในเรื่องของ เอ่อ อาจจะเป็นคำพูดหรือการกระทำอะไรบางอย่างนะคะ ที่เหมือนกับว่าคุณต้องยอมเขาอยู่ตลอดเลยนะ เขาถือดาบใส่เรานะคะ เราถือถ้วยให้เขานะ หรือเราต้องคอยแบบ ทำตามอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ทำให้คุณอาจจะเหมือนกับรู้สึกว่าชีวิตมัน มันไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเลยก็ได้นะคะ ตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณอยากที่จะ เปลี่ยนใจแล้วนะ อยากออกมาสร้างโลกของคุณเองนะคะ หรือคุณได้เจอกับความรักทางไกลนะคะ คนใหม่ๆต่างจังหวัดต่างต่างชาติที่เข้ามานะคะ อันนี้อะไรเอ่ยหอไอเฟลนะคะ ที่อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่ามันมีความหวังครั้งใหม่ขึ้นมามากๆก็ได้นะคะ ที่จะออกมามีเอ่อเรื่องราวชีวิตที่เป็นตัวของตัวเองที่เป็นของตัวเองมากขึ้นนะคะ สามไม้เท้า ถ้าเกิดก่อนหน้านี้นะคะ คุณอยู่กับความรักกับคนคนนี้โดยที่คุณไม่ได้วางแผนชีวิตอะไรเลยนะคะ ตอนนี้มันถึงเวลาแล้วนะคะ ที่คุณจะต้องเหมือนกับลุกขึ้นยืนนะคะ กลับมาเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็สามไม้เท้านะคะ วางแผนชีวิตใหม่นะคะ ไปกับอาจจะเป็นคนใหม่ของคุณที่เข้ามานะคะ หรือเป็นลักษณะของสเตรนนะคะ การวางแผนชีวิตใหม่ที่คุณจะ อยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองก็ได้นะคะ แล้วพร้อมที่จะเปิดใจกับสิ่งใหม่ๆนะคะ บางคนอาจจะเป็นโลกใบใหม่ หน้าที่การงานใหม่ หรือความรักครั้งใหม่ที่มันจะเข้ามาด้วยนะคะ สำหรับในเรื่องราวตรงนี้นะคะ อาจารย์รู้สึกว่าตัวของชาวธาตุน้ำเองนะ คุณ คุณกำลังรู้แล้วนะคะว่าคุณควรจะทำดีกับใครนะคะ ใครที่คุณควรจะเหมือนกับว่าดีด้วย ใครที่คุณควรจะเหมือนกับว่าไม่ ไม่อยู่ใกล้เขา ไม่อยู่ใต้คำสั่งการควบคุมของเขานะคะ คุณคิด เหมือนกับในที่สุดคุณก็ค้นพบว่าคุณเปลี่ยนเขาไม่ได้นะคะ ต่อให้ยังไงเขาก็ถือดาบกับคุณอยู่ดีนะ ถึงแม้ว่าบางเวลาเขาอาจจะทำดีกับคุณแค่ไหนนะคะ บางทีเขาอาจจะรักตัวเขาเองมากจนลืมที่จะให้ความรักที่ดีกับคุณหรือเปล่านะคะ ชาวธาตุน้ำ เพราะนั้นบทสรุปตรงนี้นะคะ The Fool นะคะ คุณจะพาตัวเองให้หลุดพ้นออกมาเป็นอิสระจากพันธะทั้งปวง จากความรักที่ไม่ถูกต้อง จากความรักที่ไม่เหมาะสมทั้งปวงนะคะ เดินออกมาอย่างอิสระนะคะ ปล่อยจอยกับชีวิตนะคะ คุณจะได้ชีวิตที่เป็นของคุณเองนะคะ The Fool นะคะ หรือบางคนได้ ออกมาจากสถานที่ตรงนั้น สิ่งแวดล้อมตรงนั้น เปลี่ยนงานนะคะ เปลี่ยนที่อยู่ เปลี่ยนชีวิตนะคะ หรือบางคนมีโอกาสได้ไปอยู่ต่างประเทศหรือเปล่านะ อืม เดี๋ยวนะคะ อืม ขอดูต่อให้นะว่าถ้าคุณเดินออกมาจากตรงนี้นะคะ ชีวิตของคุณจะเป็นยังไงบ้าง เอาให้มือกันอีก เอาเข้าไปนะคะ มืออาจารย์ก็แพ้ต้นไม้ ผื่นขึ้นเต็มไปหมดนะคะ ลงสวนไม่ได้เลยตอนนี้ มีไพ่ของ ว้าว คุณได้ไพ่แปดถ้วยด้วยนะคะ แปด แปดถ้วยนี่คือเป็นความหมายที่ตรงมากๆนะ แสดงว่าคุณ ตัดสินใจถูกต้องแล้วนะคะ ในการที่คุณจะได้เดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่มัน ทำให้ชีวิตของคุณเนี่ย ไม่พัฒนาไปไหนนะคะ มันหยุดชะงักอยู่กับที่มันจมอยู่กับอะไรที่ ที่ทำให้คุณไม่ได้ก้าวหน้าไปกับชีวิตเท่าไหร่นะคะ เดินออกมาแล้วมีเป้าหมายชีวิตใหม่ มีอะไรใหม่ๆนะคะ ไพ่แปดถ้วยคือการหลุดพ้นนะคะ อืม นะ ไม่ต้องเคลียร์นะ มันจะขี้เหงาอะไรขนาดนี้นะคะ Judgment โอ้โห จริงๆไพ่ Judgment ถือเป็นไพ่เวรกรรมก็ได้นะคะ หมดเวรหมดกรรม <laughs> นะคะ คือจริงๆคนเราเนี่ยเวลาที่เขาเรียกว่ายังไม่หมดเวรหมดกรรมกันนะ มันจะเลิกยังไงก็เลิกไม่ได้นะ แต่พอแบบ มันสิ้นสุดกันแล้ว มันหมดเวรหมดกรรมกันแล้ว อยู่ดีๆมันก็เลิกได้แบบง่ายดายมากๆนะคะ แสดงว่าหมดเวรหมดกรรมแล้วจริงๆนะคะ ชาวธาตุน้ำนะคะ คุณกำลังจะมีชีวิตใหม่นะ เทวดามาเป่าแตรนะคะ มาบอกข่าวดีอะไรบางอย่างให้กับคุณแล้วนะคะ ว้าว คุณได้ไพ่พระนะคะ ไพ่พระสังฆราชที่เข้ามานะคะ คุณน่าจะกำลังเจอคนที่แสนดีนะคะ คนที่ศีลเสมอกันกับคุณนะคะ คนที่จะเข้ามาฮีลใจเยียวยาหัวใจของคุณนะคะ หรือบางทีคุณได้เจอกับผู้ใหญ่ใจดีที่เข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ ให้ชีวิตของคุณก้าวหน้าดีขึ้นมากๆนะ ชาลีออตหรือเขาเป็นคนไกลเป็นชาวต่างชาติจริงๆนะคะ หรือคุณได้รับการช่วยเหลือนะคะ ให้ไปมีชีวิตใหม่นะคะ ต่างถิ่นแดนไกลก็ได้นะ หรือคนรักของคุณพร้อมพาคุณไปอยู่ด้วยแล้วนะคะ ไปแต่งงานใหม่ที่ ต่างประเทศหรือเปล่า <laughs> มีไพ่ของราชาถ้วยค่ะ คุณกลับมานั่งอยู่บนบัลลังก์อย่างสวยงามมากๆนะ ชาวธาตุน้ำนะคะ คุณได้เหมือนกับ มีพลังของการฮีลใจตัวเองแล้วกันได้ฮีลใจคนอื่นด้วยนะคะ คุณได้กลับมามี เอ่อ เขาเรียกอะไรดีอะ ความรู้สึกที่ดีต่อตัวคุณเองนะคะ ต่อชีวิตต่อโลกใบนี้นะคะ มากขึ้นนะคะ หรือเป็นลักษณะของตัวของคุณเองเนี่ยได้รับการ support ในแง่ของจิตใจนะคะ ทำให้ สิ่งอะไรที่หลายอย่างที่คุณกดดันไว้นะคะ มันมลายหายไปแล้วนะคะ ชีวิตกลับสู่ความสดใสนะคะ มีไพ่ของแฮงแมนนะคะ หรือว่าสิ้นสุดการรอคอย สิ้นสุดความทุกข์ใจ สิ้นสุดการทรมานอะไรบางอย่างแล้วก็ได้นะ มีไพ่ของห้าเหรียญนะคะ หรือว่าคนเนี้ยจะไม่ยอมปล่อยคุณไป พยายามงอนง้ออ้อนวอนคุณอยู่นะคะ ยังพยายามที่จะ เข้ามาในชีวิตของคุณ แต่ว่าสิบดาบนะ เหมือนคุณจบแล้วจบเลยนะ บท ที่คุณจะอ่อนแอ คุณก็อ่อนแอมากเกินไป แต่บทที่คุณจะใจแข็งขึ้นมาสิบดาบนะคะ คุณก็ตัดจบได้อย่าง ไม่มีเยื่อใยแล้ว <laughs> นะคะ ว้าว พลังงานขึ้นมาเต็มมากนะคะ เจ็ดไม้เท้า ว้าว ชีวิตของคุณเนี่ย คุณไม่กลัวแล้วต่อการเปลี่ยนแปลงทั้งหลายแหละที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ คุณจะพยายามไปต่อนะคะ กับเรื่องราวชีวิตที่คุณเลือก กับเส้นทางที่คุณเลือกเองนะคะ ชาวธาตุน้ำนะคะ ไม่ว่ามันจะเหนื่อยสักแค่ไหน ไม่ว่ามันจะมีอุปสรรคสักแค่ไหนนะ เจ็ดไม้เท้า คุณก็จะพยายาม คุณก็จะสู้ต่อไปนะคะ โอ้ จบด้วยไพ่ของความเป็นอัศวินถ้วยนะคะ คุณ happy แล้วนะคะ เหมือนกับคุณควบคุมสถานการณ์ทุกอย่างได้นะคะ ความอ่อนโยนของคุณนะคะ จะได้ใช้กับคนที่ถูกที่ถูกทางแล้วนะคะ คุณน่าจะเจอกับคนที่เข้ามา support ให้กำลังใจคุณ แล้วก็พร้อมที่จะพาคุณเดินทางต่อไปนะคะ ในเส้นทางแห่งความรัก ในเส้นทางแห่งชีวิตใหม่ของคุณนะคะ ชาวธาตุน้ำนะคะ พลังงานขึ้นมาโอเคมากๆแล้วนะคะ อืม เดี๋ยวอาจารย์ดูให้นะคะว่าเรื่องราวนะคะของคน เอาคนเก่าก่อนแล้วกันนะ คนเก่านะคะ ที่คุณอาจจะต้องเลิกลากับเขานะในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ เขาคิดหรือว่ารู้สึกอะไรยังไงกับคุณนะคะ มันเป็นไพ่ของหกเหรียญนะคะ เขารู้สึกว่าคุณอาจจะเหมือนกับเป็นคนที่ให้เขานะคะ ให้การ support ให้การดูแลให้ความช่วยเหลือนะคะ ให้ผลประโยชน์หรือให้การสนับสนุนทางเรื่องการเงินอะไรกับเขามากๆนะคะ หรือในหนึ่งอาจจะว่าเขาไม่อยากปล่อยคุณนะ เขาอยากให้คุณกลับไปนะคะ อยากมาขอคืนดี มีไพ่ของ The Moon นะคะ สิบแปด คือ The Moon อืม แต่เขาก็รู้สึกว่าในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย เขาทำให้คุณแบบขมขื่นผิดหวังกับเขามามากแล้วจริงๆนะคะ อาจจะมีความรู้สึกผิดอะไรบางอย่างนะคะ อยู่ในใจของเขาอยู่นะ มีไพ่ของอัศวินไม้เท้า เขาอาจจะเป็นชาวธาตุไฟ อุ๊ย ขี่แมวด้วย <laughs> เฟลลี่ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ อัศวินไม้เท้า เหมือนเอาจริงๆ เหมือนกับว่าเขาพยายามที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองหรือเปล่านะ พยายามที่จะเหมือนกับทำตัวเองให้ดูดีขึ้นนะคะ เพื่อที่จะงอนง้อคุณก็ได้นะ มีไพ่ของอัศวินดาบ แต่อาจจะทำได้ไม่นานนะ เหมือนกับยังไงเขาก็ยังมีความเป็นตัวของตัวเองสูง อีโก้สูงนะคะ ค่อนข้างเอาแต่ใจ หรือค่อนข้างที่จะรักตัวเองมากจนเกินไปนะ เป็นไพ่ของราชินีดาบ โอ้ ยังโหด <laughs> นะคะ อาจจะต้องระวังนะคะ การอาฆาตมาตร้ายอะไรบางอย่างที่เขาอาจจะ ขู่คุณไว้นะคะ ทั้งปอบทั้งขู่เลยนะเนี่ย lovers นะคะ ถามว่าเขารักคุณไหมนะ มันมีความรักความหลงไหลอะไรบางอย่างอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าเกิดดาบมันขึ้นมาเยอะๆ อาจารย์ว่าเขาอาจจะ เอ่อ ไม่ได้รักใครมากเท่าตัวเขาเองนะคะ ขึ้นอยู่กับคุณนะว่าคุณจะเหมือนกับตัดสินใจนะคะ ตรงนี้ยังไงนะ ชาวธาตุน้ำ อืม มีไพ่ ของชาริออตนะคะ หรือคนรัก คนนี้ของคุณก็เป็นคนไกลนะคะ หรือเป็นชาวต่างชาติได้เหมือนกันก็ได้นะคะ เหมือนเขาเป็นคนที่ เข้มแข็งนะ เป็นสายแบบสายสตรองสายมีความเป็นผู้นำนะคะ อาจจะอายุแตกต่างจากคุณมากๆก็ได้นะ คนคนนี้นะคะ หกถ้วย เหมือนเขาอยากไปต่อกับคุณนะ อาจจะพยายามเข้ามาหกถ้วยสร้างความโรแมนติกอะไรบางอย่าง หรือให้คำสัญญาอะไรบางอย่างว่าต่อไปเขาจะมีแต่คุณแล้วนะคะ Wheel of Fortune นะคะ อ๋อ เขาอาจจะให้สัญญานะว่าเขาจะหาทางนะที่จะมามั่นหมายแต่งงานกับคุณ เขาพยายามที่จะยื้อคุณไว้นะคะ สุด สุดใจของเขาเลยก็ได้นะคะ มีไพ่ของเจ็ดถ้วย แต่คุณก็รู้ดีนะว่ามันเป็นความฝันนะคะ เขาทำให้คุณฝันมานานแล้วนะคะ คุณไม่อยากกลับไปฝันต่อนะ ชาวธาตุน้ำนะคะ เหมือนกับท้ายที่สุดเนี่ย คุณตื่นแล้วอะ คุณไม่อยากกลับเข้าไปอีก ถึงแม้เขาจะพยายามกลับมาทำให้คุณฝันนะคะ ที่จะไปต่อกับเขาก็ตามนะคะ อารมณ์แบบนี้ ขอดูพลังงานของตัวคุณหน่อยนะคะ ชาวธาตุน้ำ พลังงานของ เด็กอัศวินถ้วยนะคะ อัศวินถ้วยพลังงานคุณเองเลยนะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎแล้วก็พิจิกนะคะ แฮงแมนนะคะ แล้วก็หนึ่งถ้วยค่ะ อืม ชาวธาตุน้ำเองคุณรู้สึกว่าคุณเสียเวลากับความรักครั้งเก่านานแล้วนะคะ เขาทำให้คุณรอมานานแล้ว คุณไม่อยากรออีกต่อไปแล้วนะคะ คุณอยากเริ่มต้นใหม่จริงๆนะคะ ไพ่ขึ้นมายืนยันนะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ คุณอยากไปต่อความรักครั้งใหม่ ความรักครั้งใหม่เนี่ยมันทำให้คุณรู้สึกว่าสดใสนะคะ มีพลังกับชีวิตนะคะ ไม่ทำให้คุณรู้สึกแย่นะ เหมือนกับถูกห้อยหัวนะคะ ทรมานนะคะ กับความรักครั้งเก่าตรงนี้นะคะ อยากเริ่มใหม่นะ ชาวธาตุน้ำ เป็นไพ่ของ โอ้ justice ด้วยนะคะ อืม แต่ภาพมันเป็น strength นะคะ เหมือนคุณตัดสินใจเด็ดขาดแล้วก็ได้นะคะ ตัดสินใจเด็ดขาดแล้วว่าคุณจะเลือกในเส้นทางใหม่ของคุณนะคะ ไม่มีใครจะทำให้คุณเปลี่ยนใจได้นะคะ อืม พลังงานของเจ็ดไม้เท้านะ คุณเข้มแข็งขึ้นมากๆ คุณแข็งแกร่งขึ้นมากๆนะคะ แล้วคุณพร้อมที่จะไปต่อกับเส้นทางใหม่ที่คุณเลือกจริงๆนะคะ พลังงานของคุณนะคะ เดี๋ยวขอดูคนใหม่ที่เข้ามานะ พลังงานของคนใหม่ที่เข้ามานะคะ ว่าจะเป็นยังไง ว้าว เมจิกเชียนนะคะ เขาเป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาดนะคะ อาจจะเป็นคนที่ทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างได้ในเวลาเดียวกันนะ เหมือนกับคุณรู้สึกประทับใจในตัวเขามากๆนะคะ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่เป็นสายความเชี่ยวชาญในด้านใดด้านหนึ่งเป็นพิเศษนะคะ เป็นครูบาอาจารย์นะคะ เป็นคนที่ทำงานอะไรที่ยากๆได้นะคะ หรือเป็นคนที่มีเซนส์แรงมากๆนะคะ มีไพ่ของ ว้าว เขาให้ความชัดเจนกับคุณนะ คนคนนี้นะคะ สิบเหรียญนะคะ อยากสร้างครอบครัวไปด้วยกันนะ แต่ว่าความเป็นสิบเหรียญแสดงว่าเขาอาจจะมีฐานะที่มั่นคงแล้วนะคะ พร้อมเปย์พร้อมดูแลคุณก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวนะ แต่ก็พร้อมที่จะไปต่อความเป็นครอบครัวกับคุณนะคะ มีไพ่ของเจ็ดดาบ หรือว่าเขาอาจจะแอบรักแอบชอบแอบปลื้มคุณมานานแล้วหรือเปล่านะคะ ในความสัมพันธ์นี้ เป็นไพ่ของอัศวินเหรียญนะคะ เป็นชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันก็ได้นะคะ เขาดูดีนะ ความเป็นอัศวินเหรียญนะคะ แต่งตัวดี ดูดีนะคะ ต่อให้อายุมากแต่ก็ดูแบบ ดูไม่แก่นะคะ ดูเหมือนกับมีบุคลิกที่ดีมากๆนะ เป็นคนทำงานหาเงินเก่งมากๆนะคะ เป็นราชินีไม้เท้านะคะ พลังงานชาวธาตุไฟก็ได้นะคะ เป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานดีนะคะ เป็นคนที่มีความมั่นคง มีความเป็นผู้นำนะคะ คุณรู้สึกว่าเขาดูแลคุณได้ โอ้โห เจ็ดเหรียญนะคะ เหมือนเขาให้ความคำมั่นสัญญาที่ดีกับคุณนะคะ หรือเขาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยู่ใน safe zone ของความปลอดภัยนะคะ คุณพร้อมที่จะมองไปข้างหน้านะคะ เพื่อที่จะวางแผนอนาคตร่วมกันกับเขานะคะ พลังงานตรงนี้นะคะ นั้นไพ่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ชาวธาตุน้ำที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ยังไงก็ส่งกำลังใจกันไปให้นะคะ วันนี้อาจารย์นะคะ กับน้องเฟลลี่สุดหล่อนะคะ นี่สวัสดีครับยัง นะคะ เดี๋ยวต้องอ่าสวัสดีแล้วนะคะ สวัสดีพี่ๆชาวธาตุน้ำนะคะ ลากันไปก่อนนะคะ เราไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ